ป๊าดพี่น้องเสียจังไดเอานี่ เบิ่งมีหอนแม่เป้ง ปวด ป๊าดไข่ใหญ่เด้อพี่น้องปุ้งน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะเต็มปูเลยค่ะ ขอ ป๊าดพุ่นน่ะ หมดกะกัดคือกัน บอดพุ่นน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งในโปยางเนี่ยค่ะนี่ มีหอยแมงกุดกี มีไข่ใหญ่พอมาไข่เป้ง เขาก็เสียแป้งใส่เนาะค่ะเนาะ ให้แม่มันไตออกทางข้างเอง ได้แบบนี้จัก ห้าถ้วยนี่ค่ะพอกินเลย ว้าว อีกครั้งหนึ่ง พี่ค่ะพี่น้อง เมื่อนี้มาเปิดยางเลยค่ะนี่ พอไข่มดแดงเขาก็เอาไปน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง วู้ ไข่น้อยไข่น้อยพูดอ่ะ ยังไงเอาฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว้าวมีไข่ใหญ่น้ำ ไข่เป้งน้ำมดแดง <laughs> มดแดงไหม โอ้ พี่น้องมดกัด เด้อค่ะเด้อ นะ นี่ครับป้าพี่น้องมีไข่เป้งพร้อมมึงเสียวออกได้ยังไงนี่ จึงสิรุด มดกะกัดมือ โอ้ โอ้ย โอ้ มดกัดมือพี่น้อง อีกข้างหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว นี่ค่ะได้สองปูแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเอาแป้งใส่มือก่อน เบิ่งมาเบิ่งปูนี่จะมีบ่เนี่ย อู้ว้าอู้ อู้มีอยู่นะ หลายอยู่ พูดนะ ว้าวพูดนะ แต่ไข่หน่อยไหมค่ะ ไข่หน่อยก็ยังดีเนาะ โอ้ โอ้ เยอะมากเลย เยอะมากเลยขยับก่อน อุ้ย อุ้ย ไก่เด้อพี่น้องไก่สิได้พ่อก่อยล่ะ เอาตัวแม่มันออกเนาะ เหลือแต่ตัวลูกมัน เออ หมดกัดค่ะ โอ้ยสิได้กินพี่น้องซื้อเดียวดีที่สุด นี่ค่ะเห็นอยู่บนอีกห้างหนึ่ง ให้มันไตออกเอง ได้ไข่เป่งสองสองอันแล้วเด้พี่น้องพี่ล่ะ ป้ามีแต่ไข่ตรงๆค่ะพูดอ่ะ โอ้ อยู่กับพี่อะไรครับพี่น้องจ้าเขาต้องขยับไป เรื่อยๆค่ะ ไป คุณเห็นอยู่คุณอีกข้างหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ ต้องสังเกตเบิ่ง เหยื่อขาวๆน้ำโปอย่าง โอ้ย นี่นะ มาหมดไตหมดกัดค่ะ โอ้เบิ่งหางนี่ โอ้ มีปะนี่มีมีแต่ไข่เป่ง ไข่น้อยมัน มึงกันสำรวจตรวจตามันกัน แต่ไข่น้อย เบาค่ะตัวนี้